พี่หนูจะโปะต้นยังไงนะ ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมันลดต้นลดดอกก็จริงนะ แต่เวลาเราจะโปะต้นนะคะ เราจะโปะยังไง เราไปชม case study ของน้องคนนึงค่ะ ที่ให้พี่มานะคะ เขาทำจริงนะคะ ของแบงค์สีส้มค่ะ ใครอยากรู้ตามมาค่ะ ตัวนี้นะคะหนี้ของเขานะคะอยู่ที่ตรงนี้จ้ะอยู่ที่ประมาณสองล้านแปดนะคะสองล้านแปดกว่าๆจากเดิมนะคะในวันที่ สิบแปด เนี่ยหนี้เหลือเท่านี้นะคะ สองแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หกสองจุดสองสอง ทีนี้เขาโปะต้นไป สองร้อย บาทใช่ไหมคะ มันก็จะไปตัดที่ต้นเห็นไหมคะ ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ เงินต้นล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมาหักที่นี่ค่ะ เงินต้นคงเหลือนะคะ สองแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หกสองจุดสองสอง นี่คืออันเดิมนะคะ พอมันลบ สองร้อย ไปนะคะ ก็จะเหลือเงินเหลือเท่านี้ค่ะ สองแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสองจุดสองสอง นะเป็น case study ค่ะ ยกตัวอย่างของแบงก์สีส้มนะคะ ถ้าสมมติว่าใครผ่อนแบงก์ไหนอยู่นะคะ อาจจะต้องไปถามสินเชื่ออีกทีนะว่าวิธีการผ่อนเป็นยังไงนะคะ แต่ pattern โดยประมาณเนี่ย อันนี้คือ concept คร่าวๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีหนี้ลดเร็วๆนะคะ มีหนี้บ้านเป็นหนี้ที่ดี ขอให้หนี้บ้านลดเร็วๆนะคะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะจ๊ะ